ของพี่วุฒิวีเคเขาใหญ่อาร์ทีรีสอร์ทมาทุกชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าใครไปเขาใหญ่ก็ต้องไปพักเลยใช่ไหมแล้วเป็นไงบ้างครับร่างกายไฟนี้นี่ซ้อมมากี่วันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ซ้อมมาเรื่อยๆครับเป็นเดือนครับ
ซ้อมรายการมาเป็นเดือนอยู่แล้วก็น่าจะสมบูรณ์เต็มร้อย
ใช่ครับ
นะครับเจอกันมา3 ครั้งคงไม่ต้องดูชั้นดูเชิงอะไรเยอะ
ครับผม
มีเน้นอะไรเป็นพิเศษไหมครับวันนี้
ก็ มีอาวุธเสริมครับ
อาวุธเสริมมีแน่แล้วหลายคนเนี่ยทางโซเชียลถามมาว่าภรรยาเรามาสอบที่มุมไหม
มาครับ
ถ้าภรรยามาสอบที่มุมนี้เชียร์แน่นอนนะครับเพราะว่าเรานี่เชื่อฟังเป็นอย่างดีเลย
บ่เลิกว่าเมีย
ครับ
นะครับแล้ววันนี้เนี่ยเราจะเริ่มเร่งเกมยกไหนดี
ก็ รอเล่นยก3ยก4ครับ
3-4นี่ฉายเป็นชุดแน่นอนน้ำหนักโอเคไหม
โอเคครับผม
นะครับพี่วุฒิว่าไงบ้างพี่วุฒิวีเคเขาใหญ่
ครับ ก็มีอยู่แล้วครับ
อัดฉีดมีอยู่แล้วทุกไฟ
ครับผม
มั่นใจนะ
มั่นใจครับ
นักสู้จากจังหวัด
โคราชครับ
นครราชสีมาเอาฝาก FC แฟนคลับของแก้วกังวานนิดนึงครับ
ก็ฝากพี่น้องทั่วประเทศครับช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจครับวันนี้เต็มที่ครับ
นี่แหละครับเสียงความมั่นใจของคู่เอกนำรายการนะครับเจอกันมา3 ครั้งนะครับผลัดแพ้ชนะคนละครั้งหนึ่งแล้วก็มีเสมอขั้นกลางครั้งหนึ่งต้องมาดูกันว่าภาคที่ 4 จะจบลงแบบไหนเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวกลับมารับชมความมันของมวยมันวันศุกร์คู่แรกรอบนเวทีแล้วพักแป๊บเดียวครับ ค่าครองชีพโปรด่วน5ดาวสวนกระแสช่วยคุณลดค่าครองชีพไก่ย่าง5ดาวสูตรต้นตำรับเพียงตัวละ169 บาทไก่จ้อสูตรต้นตำรับเพียงไม้ละ20 บาทวันนี้ถึง30 กันยายนนี้ที่5ดาว โยเกิร์ตเมจิบัลแกเรียแบบ
นี่ครับ
ต้องแบบถ้วยเนื้อเนียนนุ่มมีจุลินทรีย์ดี LB81 แบบขวดหรือถ้วยก็มีประโยชน์ทั้งคู่
ปวดหัวไม่เลือกเวลา เกิดถ้าปวดหัวเป็นไข้ เลือกซาร่าซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัมปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่าซาร่า
โบนัสคูณ2 <laughs> ขอบคุณทุกคนครับ ใครมาถึงสนามแล้วครับ
ตรากระต่ายชาวสวนยกให้เป็นอันดับหนึ่ง
มีคนมาถึงสนามแล้วครับ
ตัวเองยกลังเลยคุณพี่
ปุ๋ยตรากระต่ายอันดับหนึ่งในใจเกษตรกรใช้แล้วชัวร์เด็ด สนับสนุนโดยยาหม่องตราถ้วยทอง
ต่อยคู่เอกครับไม่แน่ใจครับคู่สุดท้ายครับ
สวัสดีแฟนมวยที่รักทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เจเรียบด่วนโอ้โห
มวยมันวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่
คุณเจถ้ามาถึงสนามแล้วทักเฟซมาหาผมหน่อยเพราะว่าไลน์ไม่เด้ง
22 มีนาคม แฟนมวยทั่วประเทศเหมือนเดิมเลยครับรายการในช่วงนะครับในการทำงานของทีมงานพีทีนะครับนำทีมโดย
บอกพี่บอยท่าจันทร์ด้วยคุณเจทักมาหาผมหน่อยที่ทางเฟซนะ
เสี่ยโบ๊ทของเรานะครับคุณณัฐเดชและศิริมงคลวันนี้
เดี๋ยวผมเอาเบอร์โทรพี่สาวให้นะคุณเจ
ทัวร์ครับ สตาร์ทในพิกัดน้ำหนัก116 ปอนด์เท่ากัน เป็นการเจอกันระหว่างเพชรสองเลราวัยมวยไทยนะครับกางเกงสีแดงส่วนน้ำเงินนี่โล่ทองกลวยในเมืองยิมครับ หรือสีเสื้อใหม่ครับผู้สนับสนุนก็คือลูคัสออยไทยแลนด์ กรรมการธีรวุฒิศรีนครชี้ขาดด้านบนนะครับให้คะแนนมีธงทัศน์ว่องไวดอนชัยคาชิแล้วก็ธงชัยโพเสวตครับ นี่ครับมาดูประวัติของทั้งคู่เลยนะครับฝ่ายแดงเพชรสองเลราวัยมวยไทยครับ
โอเค จัดไปฝากดูด้วยนะครับช่อง
บอล
7 SD นะครับ
เหลนนะครับ18 ปี
ฝากรับชมด้วย สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับผม
ขวา หัวหน้าคณะผู้จัดการคุณปรีชาเอื้อ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เต็มที่ครับผม
แล้วก็มีคุณเดียน่า
นี่มาทักทาย FC สักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวอาบน้ำแต่งตัวนะครับ
ทางบูโน่นะครับ ส
สองทุ่มครึ่งก็น่าจะออกจากโรงแรมนะครับ
อยู่ที่ค่ายมวยราวัยมวยไทยครับ
ตื่นเต้นกันไหมครับทุกคน
นักชกในดวงใจนี่ซุปตาของโลกครับ
ได้ ดูกันเต็มใจนะครับ
ก็เป็นฉายา
ก็ฝากช่วยเชียร์ด้วยครับ
ฟ้าดาราครับตะวันฉายกิตติ
ก็ฝากช่วยเป็นกำลังใจให้กับโปรโมเตอร์
28 ครั้งชนะ
ด้วยนะครับก็ต้อง
24 แล้วก็แพ้ 4ครั้งส่วนฝ่ายน้ำเงินครับโล่ทองลู
ช่วยกันครับคนไทยทุกคนครับช่วยเป็นแรงสนับสนุนให้กับโปรโมเตอร์ได้จัดมวยดีๆยอดเยี่ยมนะครับได้มา
ออยไทยแลนด์ นายวีรวัฒน์กลวยในเมือง 18 ปีจากอำเภอนาทวีจังหวัดหนองบัวลำพู
สร้างมวยไทยของเรานะครับ ฝากทุกท่านด้วย
นะ
นะ
วุฒิเมืองยิม
1,600 คน
แล้วก็มีคุณขวัญฟ้ากับคุณขวัญเมืองกลวยในเมืองเป็นผู้จัดการครับแล้วก็มีการสนับสนุนจากลูคัสออยไทยแลนด์ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยกลวยในเมืองยิม
ขอบคุณทุกคนเลยครับ
นักชกในดวงใจนี่ครับยอดมวยในรุ่นใหญ่ยอดมวยของจังหวัดหนองบัวลำพูครับไอ้หนุ่มซินตื้นกับพี่ตั้นเพชรยินดีอาคาเดมี่ครับ59 ครั้งชนะ 42 แพ้ 14 แล้วก็เสมอ 3 ครั้งครับ คู่แรกมวยมันวันศุกร์ของเราก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่า จะสร้างความสนุกตื่นเต้นให้กับพี่น้องทั่วประเทศครับทางหน้าจอช่อง True4U
ฉะนั้นเดี๋ยวต้มไก่ให้กินจัดไปคุณลำเพลินเจอกันชกเสร็จเจอกันนะ
ผลงานก็ชนะเพชรชัยมีนะโยธินยกสุดท้ายครับ ส่วน
ดูช่อง7ด้วยนะคุณลำเพลิน
ล้านกล้าเกียรติชัยยุทธยกที่ 3วันนั้นนี่แทงเข่าน็อกเลยนะครับโล่เงินโล่ทองนี่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับคุณแม่ของนักชกทั้งคู่นี้เป็นฝาแฝดกัน ยกแรกเลยครับดูจังหวะหาช่องเจาะกันอยู่ครับพี่บอลครับ นี่ครับแจ้งรางวัลก่อนครับรางวัลจากคาทัสนะครับคาทัสมีรางวัลคนแพ้หัวใจไม่แพ้มาให้นะครับคาทัสจะมอบให้ 3,000 บาทเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักชกที่แพ้ภายใน 3 ยกคาทัสพร้อมสนับสนุนเพื่อให้ผู้แพ้กลับมาเป็นผู้ชนะในวันหน้าคาทัสจัดให้ได้ไปต่อแล้วก็ท่านที่จะรีไฟแนนซ์รถยนต์ครับรีไฟแนนซ์รถยนต์ต้องที่คาทัสนะครับจากที่ไหนไม่ผ่านให้มาจากที่คาทัสรถผ่อนอยู่ก็กู้ได้หรือว่ารถผ่อนอยู่ก็สามารถซื้อใหม่ได้
จัดไว้ครับเพื่อนโอเคเดี๋ยวผมขอลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวแต่งตัวก่อนเจอกันที่สนามครับทุกคน
การ หนึ่งในเรื่องรีไฟแนนซ์และปิด
จัดไป